สวัสดีครับช่างตุ้มครับวันนี้นะครับ ทำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะเทสนะครับระบบมอเตอร์ ผมอัดไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะตัดต่อไว้ช่วงต้น นะครับอันนี้เสร็จแล้วพัดลมผมดัดแปลงมาฝั่งนี้ ปกติมันลอดด้านล่างนะครับ ผมดัดแปลงมาฝั่งนี้ แล้วก็ระบบขัดตรงนี้ ผมใส่แป้น นะครับเพราะว่า รุ่นเก่า รุ่นเก่าที่มากับเครื่องเป็นแบบนี้ เนี่ยครับทำให้ข้าวออก ออกไปกับแกบเยอะ นะครับก็เลยทำแป้นแยกเลย โอเคครับมาดูการทำงานกันนะครับเครื่องนี้ เครื่องนี้ผมจะขาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย รวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับส่งทั่วประเทศไทยด้วย ครับมาดูดูการทำงานกันครับ เครื่องบล็อกนี้นะครับสีข้าวเร็วมากนะครับเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับเครื่องอาจารย์ผมเลยนะครับ ที่ ของผมตัวเก่านะครับ อันนี้ผมเซตระบบเรียบร้อยแล้วนะครับเม็ดข้าวสวยแล้ว ดูครับระบบล่อน ล่อนแทบไม่ทัน ดูเม็ดข้าวนะครับแล้วก็มาดูกระแสไฟนะครับมอเตอร์ที่ผมปรับแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ขึ้นลงทีละหนึ่งนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบเอ็ด สิบสองอันนี้คือผมปล่อยหนักเลย ปล่อยหมดเลย เครื่องนี้ยังไม่มีคนจองนะครับ แต่มีแม่ที่สอบถามเข้ามาเมื่อวานนี้เครื่องมีปัญหาเยอะมาก นะครับแนะนำรุ่นนี้เลยครับถึกๆทนๆใช้งานหนักๆได้สบายนะครับ ระบบร่อนผมใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับ ดูระบบการทำงานของหน้าแป้นและเม็ดข้าว เครื่องรุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องจัดเข้าระบบงานหนักนะครับเพราะว่า ตะแกรงตัวนี้มันโผล่ออกมาอยู่แล้วนะครับ สึกยากมากเบ้าตรงนี้ นะครับ ตัวนี้สึกยากมาก นี่ผมเทสสีข้าวหนึ่งกระสอบนะครับ หนึ่งกระสอบล้นถังนะครับ ที่ลูกค้าอยากเปลี่ยนเครื่องหนึ่งนะครับ มอเตอร์ตัวนี้ เขาต่อผิดมานะครับ เขาต่อผิดมานะครับ มอเตอร์ทำงานแค่สองขด ครับดูมันทำงานสี่ขดมันทำงานเร็วขนาดไหนครับมอเตอร์ โอเคครับ เครื่องนี้นะครับ ยังไม่มีใครจองนะครับ ใครที่อยากได้เครื่องนี้นะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สอง นะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ